จริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ ก็ ตัวเองแล้วชื่อเป็นจิตอาสามาย่างเข้าปีที่สิบสามแล้วนะคะ แล้วก็ เอ่อ เริ่มเริ่มเริ่มเรื่องเจเนี่ยนะคะ จริงๆตอนเด็กๆเนี่ย เราก็ ไม่ได้ไม่ได้สนใจเรื่องการกินเจเท่าไหร่ละค่ะ แต่ว่า แต่แม่น่ะจะทานทุกปีนะคะ ตอนเด็กๆเนี่ยจำความได้เลยชอบไปขอกับข้าวแม่ทาน นะคะ แต่ แต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้เรายังเด็กอยู่นะคะ แต่พอมาเรา พอเราโตขึ้นมาเนี่ย เราก็ใช้ชีวิตมาที่แบบว่าเราไม่ได้กินเจไม่ได้อะไรนะคะ เพราะตอนนั้นจนแต่งงานจนอะไรเนี่ย แล้วในที่สุดก็คือได้เป็นจิตอาสาเนี่ยค่ะ ถึงได้มามากินเจโดยโดยถาวร นะคะ ก็จริงๆแล้วการทานไม่ทานเนื้อสัตว์เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องฐานจิตแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ มันไม่ได้ง่ายนะ แต่พอเรามาเป็นจิตอาสาแล้วเนี่ย ได้ธรรมะจากอาจารย์แล้วเนี่ย สอง เอ่อ สองปีแรกเนี่ยกว่าจะได้นะคะ ก็ สองปีแรกเนี่ยได้แค่เหลือ เหลือ เหลือทะเล เหลือทะเลเพราะเราโตมากับชีวิตทะเลนะคะ แล้วก็มีไข่เนี่ยค่ะ ที่ยังไม่ได้ พอย่างเข้าปีที่สามเนี่ย เราทานได้ เราทานได้นะคะ ทีนี้ตอนช่วงที่เราทานได้หมดแล้วเนี่ย อานิสงส์ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือว่าประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการไม่ทานเนื้อสัตว์เนี่ยก็คือว่าหนึ่งใจเราที่เป็นคนใจร้อนใจเร็วโกรธง่ายเนี่ย มันก็กลายเป็นคนใจเย็นขึ้น แล้วก็ไม่โกรธ แล้วก็ได้ธรรมะอาจารย์เนี่ยมากล่อมเกลาด้วย พร้อมกับเราทานอาหารที่ที่ไม่มีเนื้อสัตว์ด้วยนะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ โรค โรคหายด้วยค่ะ โรคที่หายและเห็นชัดเจนเลยก็คือว่า เมื่อ ตอนนั้นนะครับ จะมีหลังของเราเนี่ย มันจะมีก้อน เนื้อเนี่ยนูนขึ้นมานะครับ จะ จะคนที่บ้านจะทักเลยว่าให้ไปผ่าตัด เพราะมันมีมันนูนเหมือนหลังเต่านะคะ แล้วทีนี้เนี่ย เลิกทานเนื้อสัตว์แล้วเรามาทาน เอ่อ ไม่ทานเนื้อสัตว์เนี่ย แล้วก็ได้ คือไม่รู้ว่าไอ้ก้อนเนี่ยมันหายไปเมื่อไหร่ มันยุบแบนไปเลยนะคะ จากที่เราไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะ โรคอันเนี้ยมันหายไปโดยอัตโนมัติ นอกจากอารมณ์ชีวิต เอ่อ การเร่งรีบอะไรเนี่ยมันไปแล้วนะคะ แล้วก็โรคก็หายแล้ว เรายังได้ มิตรดีคบเคารพมิตรดีเนี่ยค่ะ ซึ่งแต่ละคนรอบด้านของเราเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ แล้วก็การทานเจเนี่ยที่ที่เห็นชัดอยู่อย่างหนึ่งใจเรามีเมตตาไง เมื่อก่อนเนี่ยนะคะ เอ่อ เห็นแมลงอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันอยู่ในโถส้วมเนี่ยเราก็จะเป็น เป็นนางมารเลยค่ะ ราดน้ำเลยค่ะ ให้เขาลงไปกับท่อเลยค่ะ แต่เดี๋ยวนี้นะคะ ตัวหนึ่งเราไม่ให้ผ่านเลยค่ะ เราช่วยเขาขึ้นมานะคะ โดยที่ โดยเฉพาะที่ภูผาเนี่ย เอ่อ แมลงจะอยู่ที่โถส้วมเยอะมากนะคะ แต่เราเป็นคนไม่ พอเรามีใจเมตตาเราไม่เบียดเบียนสัตว์ เราไม่ผิดศีลข้อหนึ่ง เพราะว่าการ การที่เราไปฆ่าเขาหรืออะไรเนี่ย มันก็จะผิดศีลข้อหนึ่งนะ ใจเรามีเมตตาคือเราช่วย เราช่วยเขานะคะ ช่วยเขาขึ้นมา ตัวเล็กตัวน้อยเราช่วยหมดนะคะ เนี่ยค่ะ ก็มี เอ่อ มันก็ได้อานิสงส์จากที่ว่า เออ เรามีเมตตาขึ้น ไม่ทำร้ายสัตว์ ยุงยังอะไรที่เขาบอกว่ายุงก็กัดเรา เราก็ไม่ตบอะไรเงี้ย ก็ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ สำหรับเอ่อ อานิสงส์อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า คือคือพอเราเลิกทานเนื้อสัตว์แล้วเนี่ยนะคะไอ้เลิกทานไข่ตอนตอนนั้นที่ว่ายังเหลือไข่กับทะเลนะคะไข่เนี่ยอาจารย์บอกว่าถ้าใครไม่ทานเนื้อไข่เนี่ยชีวิตเราจะอยู่หลุดจากพวกวงเวียนกุ้มใจทางนู้นห่วงทางนี้ห่วงทางบ้านห่วงอะไรเนี่ยฮะแล้วก็อยู่ในภวังค์แบบเนี้ยทำให้เราทุกข์นะคะเพราะฉะนั้นพอเราเลิกจากการ ไม่ทานเนื้อสัตว์ไม่ทานไข่ไม่ทานผลิตภัณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับสัตว์แล้วเนี่ย ตรงเนี้ยนะคะชีวิตเราก็มีความสุขขึ้นนะคะแล้วก็ไม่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 มีความรู้สึกกังวลหวั่นไหวหรือว่าห่วงนั่นห่วงนี่ ในชีวิตประจำวันมากขึ้นนะคะ ก็สำหรับเมนูที่เวลาชอบทานนะคะเวลาทานไม่ทานเนื้อสัตว์ก็จะชอบ เช้าเช้าทั้งผักทั้งผลไม้อะไรที่เรามีอยู่เราก็จะปั่นหมดเพราะว่าเป็นคนที่เออไม่ชอบเคี้ยวผัก <laughs> เพราะถ้าทานจริงๆเนี่ยมันทานไม่ได้เยอะค่ะแต่ถ้าปั่นแล้วมันทานได้เยอะนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งชอบทานข้าวต้ม ข้าวต้มเป็นข้าวต้มผักมั่งข้าวต้มเอ่อข้าวต้มเอ่อเห็ดมั่งอะไรเนี่ยค่ะเป็นข้าวต้มทรงเครื่องจะชอบมากค่ะเพราะว่ามันทานแล้วมันเบาตัวร่างกายก็เบานะคะค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบพระคุณ
ขอบคุณพี่เล็กค่ะ จะบอกว่าเมนูชอบเหมือนกันเลยอะค่ะ น้ำผักปั่นกับข้าวต้มอะค่ะ ก็น้ำผักปั่นก็กุ้งก็เหมือนพี่เล็กเลยอะค่ะ คือจริงๆกุ้งก็กินผักยากอะค่ะ แต่ว่าการได้ทานผักปั่นเนี่ยค่ะ มันทำให้เรากินได้เยอะอะค่ะ และที่สำคัญนะคะ ฟื้นฟูสุขภาพได้เร็วมากเลยอะค่ะ ตอนที่ไม่สบายอะค่ะ พอกินทุกวันรู้เลยว่าสุขภาพเร็วขึ้นเยอะเลยอะค่ะ พี่เล็กบอกว่าพี่เล็กมีก้อนเนื้อคล้ายๆหลังเต่าอะค่ะ ตอนมีนี่เจ็บไหมคะพี่
มันไม่เจ็บนะคะไม่เจ็บแต่มันเป็นก้อนเนื้อไขมันอะไรก็รู้มันนูนเหมือนเป็นหลังเต่าเลยค่ะเวลาใส่เสื้อเนี่ย พ่อบ้านเขาจะทักอยู่เรื่อยนะคะบอกให้ไปผ่าออกผ่าออกเราก็ไม่ผ่านะก็แล้วเราก็เลยใช้แนวทางว่าหนึ่งพอเราเลิกทานเนื้อสัตว์ได้ถาวรแล้วเนี่ยนะแล้วเราก็ใช้วิกัวซาก็แทบจะไม่ค่อยได้กัวซานะคะตอนนั้นอะแต่มันวันหนึ่งเนี่ยมันหายไปเมื่อไหร่ไม่รู้เลยโอ้เราเรามา มามาหายตอนที่ว่า เอ๊ะทำไมมันไม่มีมันแบนราบไปเลยนะคะเนี่ยค่ะก็ มานั่งโอ้เราไม่เราทานไม่เราไม่ทานเนื้อสัตว์นี่เองอะค่ะเขายุบไปโดยอัตโนมัติ
ขอบคุณค่ะพี่เล็ก เป็นข้อดีนะคะ กุ้งสังเกตอะค่ะ พี่น้องเราที่มาแชร์สภาวธรรมเกี่ยวกับเรื่องการทานเนื้อสัตว์อะค่ะ หลายท่านจะบอกเลยว่าโรคที่เป็นนะคะหายไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะค่ะ แล้วก็ที่พี่เล็กบอกอะค่ะ ว่าพอมาไม่กินเนื้อสัตว์อะค่ะ สิ่งที่ได้กุ้งว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่เป็นความใฝ่ฝันของทุกคนนะคะ ก็คือความสุขอะค่ะ พี่เล็กบอกว่ามีความสุขแล้วก็ ใจเย็นนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะคะ ที่พี่เล็กบอกก็คือมีมิตรดีอะค่ะ และพอมิตรดีเนี่ยค่ะ มันเป็นสิ่งที่เราไขว่คว้าเลยค่ะ ทั้งมิตรดีและความสุขเนี่ยค่ะ แล้วก็พี่เล็กบอกว่า สองปีเหลือไข่ทะเลและปีที่สามทานได้ค่ะ โอ้โห กุ้งอนุโมทนานะคะ เพราะว่าอย่างกุ้งเองอะค่ะ ก็เหมือนพี่แหม่มอะค่ะ กว่าจะเลิกได้นี่ก็โอ้โห เตาะแตะเตาะแตะ อ่า พี่แหม่มเป็นยังไงบ้างคะพี่
ค่ะฟังพี่เล็กแล้วแบบเพลินเลยนะคะ จากที่พี่เล็กอ่าลดอาหารจากเนื้อสัตว์ตามลำดับนะ จนสุดท้ายเนี่ย หมดทุกอย่างแล้วเนี่ย ก้อนที่เป็นแล้วก็โรคที่เป็นก็หายไปเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากเลยค่ะ แต่เราพิสูจน์ได้นะคะ ถ้าเรามาเลิกแล้วละ นะคะ เรื่องเนื้อสัตว์ค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะพี่เล็กสาธุค่ะ